ละครสั้น FC เรื่อง นรกสวรรค์ ไปดูกันเลย เนื่องจากว่ามีติดขัดข้อมูลนะครับ เราพิมพ์ไม่เป็นครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราไม่มีตัวละครเพิ่มอีกแล้ว เฮ้ย วันนี้อยากจะไปโชว์สาว ขี่รถแล้วซิ่งกระบะโคซิงโคซิงโคแซมมองไปยังอัดยังเอส โคซิงโคซิงโคเซนมาจากเดตะเกแก อย่า โอ้แม่น้องมาเป็นปัญญาพี่ได้ไหม ว้ายอ้าอ้า อ้า หลังจากนั้น คนคนนั้น ก็เจอกับอะไร บางอย่าง มาดิ ฉันจะฆ่าแก คนคนนั้นก็คือยมทูต ฉัน จะตรวจบัญชีหนังหมาของเจ้า ทุกประการ มา เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ที่นี่ก็คือ นรกเฮ้ออะอะอะ ปรากฏตัวเป็นที่หนังหมาของเจ้า อะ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  คนคนนี้ชื่อเสือโก ที่เป็นเสือเอเล่ดูผม เจอ โมดิซี่ แซงโมดิชี พระพุทธก้อย เจ้าต้องไปเผชิญกับในนรกที่บาง บายบาย เอาเลยฮะก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย